จับได้ขนาดนี้มึงยังแถอีกเหรอ
พี่
ทำไมเฮ้ยมึงกลัวมึงถึงตายแน่ฮะ
ไร้เหตุผลที่สุดเลย
อย่าทำร้ายแม่นะ
เฮ้ย
พ่อเขาแค่เข้าใจผิดนะลูกแต่จริงๆเขาเป็นคนรักครอบครัวมากนะชินค่ะ
เธอเป็นใครอ่ะ ต้องการอะไร ฉันชื่อหลิว เป็นเมียของพี่ชัด
แม่กลับมาแล้ว ทำไมมาช้าจังครับ
ขอโทษนะชินแม่รีบสุดๆแล้วอะแต่รถมันติดมากเลยหิวแล้วใช่ไหม อ่ะเอาไปใส่จาน
เมื่อกี้ใครมาส่ง
พี่ที่ทำงานอะ ทางผ่านบ้านเขาพอดี
แล้ววันนี้ทำไมกลับมาช้า รู้ไหมว่าลูกรอหิวขนาดไหน
พี่ชัดแจนก็ต้องทำงานนะไม่ได้อยากจะมาทะเลาะด้วยพี่ก็อยู่บ้านอะทำไมไม่หาอะไรให้ลูกกินล่ะ
แล้วคิดว่าพี่อยากจะทะเลาะด้วยเหรอ พี่เพิ่งกลับมาทำงานมาก็เหนื่อยแล้วยังต้องมารอเธออีกเหรอ
แจนก็ทำงานแจนก็เหนื่อยเหมือนกันไหมล่ะ
พี่บอกเธอแล้วว่าไม่ให้เธอทำงานให้เธออยู่บ้านดูแลลูกเธอเองไม่ใช่เหรอที่ดิ้นรนอยากจะไปทำงานเถียงช็อตช็อตช็อตหรือเธออ้างเรื่องเธอจะไปทำงานเพราะเธอจะไปหาผู้ชาย
พี่อย่าพูดแบบนี้นะถ้าแจนไม่ออกไปทำงานเงินมันจะพอใช้ไหมเงินที่พี่หามาได้อะก็หมดไปกับเหล้ากับการพนันค่าเทอมลูกยังไม่พอจ่ายเลย
อะไรกันอะไรกัน ทะเลาะกันเสียงดังสามบ้านแปดบ้านไปหมดแล้วอะ คุยกันดีๆก็ได้ อีหยังวะแจนผัวแกเป็นไรวะนับวันเนี่ยดูโมโหร้ายขึ้นทุกทีนะเสียไพ่เหรอหรือว่าอยากเล่า ตั้งแต่แกไปทำงานเนี่ยฉันไม่อยากจะเมาเลยนะ ผัวแกดูหงุดหงิดขึ้นทุกที ทำไมวะเขาไม่อยากให้แกไปทำงาน หรือว่า สงสัยจะหึงเมียวะ
ปิ๋ว
โอ้ย
ฉัน
ช้าเว้ยจะแดกไหมข้าวอ่ะ ไปไหนของมันวะ
ค่ะ แจส่งไฟล์งานให้ทางอีเมลแล้วนะคะ แต่ถ้ามีแก้ไขตรงไหนเนี่ย บอกแจนได้เลยนะคะ เดี๋ยวรีบจัดการให้ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย พี่มายืนอะไรเงียบๆตรงนี้เนี่ย ตกใจหมดเลย
มาจับตอแหลมึงไงอีล่าแอบโทรหาชู้ใช่ไหม ไอคนเมื่อกี้ใช่ไหมห่างกันไม่กี่ชั่วโมง มึงทนไม่ได้แล้วลิกละลีโทรหาเขาเลยเหรอ
พี่อย่ามาหยาบคายแบบนี้นะ เราคุยเรื่องนี้กันกี่ทีแล้ว จะมาหึงบ้าหึงบอไร้เหตุผลทำไมเนี่ย ทำงานก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว ยังมาหาเรื่องปวดหัวให้ได้ทุกวันอีก
จับได้ขนาดนี้มึงยังแถอีกเหรอ
พี่
ทำไมเฮ้ยมึงมึงทำไมมึงมีชู้เหรอฮะ
ทำไมไม่ฟังฉันเลยล่ะ
ว่ามึงถึงตายแน่ฮะ
ไร้เหตุผลที่สุดเลย
อย่าทำร้ายแม่นะ
แม่มีชู้มึงยังเข้าข้างแม่มึงอีกเหรอ
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าพี่น่ะเข้าใจผิด
อย่าทะเลาะกันได้ไหม ทำไมไม่คุยกันดีๆ
หลบไป หรือมึงจะโดนด้วยฮะ
หยุดนะ ถ้าเข้ามา ฉันอาจจะร้องให้คนมาช่วย แล้วก็จะแจ้งความด้วย ฉันมีหลักฐาน
ยุ่งเรื่องผัวเมียเขาอ่ะมึงระวังตัวให้ดีเถอะ
ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวครับ ถ้าช้ำขนาดนี้
ไม่เป็นไรชิน แม่กลัวไปแล้วมันจะ
กลัวเรื่องจะถึงตำรวจใช่ไหมครับ ปล่อยแบบเนี้ย จะดีเหรอครับ
พ่อเขาแค่เข้าใจผิดนะลูก แต่จริงๆเขาเป็นคนรักครอบครัวมากนะชิน
ทำร้ายร่างกาย แล้วใช้คำว่ารักเป็นข้ออ้าง แบบเนี้ย มันถูกเหรอครับ
ไม่จ้ะมันไม่ถูก แต่บางครั้งความรัก มันก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานการให้อภัย แม่ไม่อยากให้เราเนี่ย ครอบครัวแตกแยก แค่นี้แม่ทนได้นะชิน แม่อยากให้ชินมีทั้งพ่อ ทั้งแม่ อยู่กันพร้อมหน้า
แม่จะทนทำไมอะครับ ในเมื่อพ่อตบตีแม่ทุกวันเงี้ย ผมยอมบ้านแตกดีกว่า
เดี๋ยวพ่อเขาจะปรับปรุงตัวนะชิน ชินไม่ต้องคิดมาก แม่จะคุยกับพ่อเองนะลูก
แกแน่ใจนะว่ามันอยู่แถวเนี้ย
แน่ใจสิฉันสืบมาละ
แต่ที่นี่แม่งโคตรกันดารเลยนะเว้ย ร้อนก็ร้อนด้วยเนี่ย
แจน แจน แจนอยู่ไหม แจน ทำอะไรอยู่นี้
ก็ดูนู่นนี่ไปเรื่อยอะ
อ๋อ อืม
เออติ๋ว
หืม
เรื่องเมื่อวานอะขอบใจนะ
โอ้ยเล็กน้อยอะแก ว่าแต่แกเถอะไหวไหม หลายครั้งอะนะเว้ย เป็นแบบนี้อะ แก ทำไมไม่อย่าๆให้มันจบจบไปวะ แกจะทนนี้ทำไมอะนับวันอะเขาลงมือยิ่งหนักขึ้นทุกวันนะเว้ย แกเดี๋ยวแกก็ตายกันพอดีหรอก
พี่เขาไม่เอาถึงตายหรอก ฉันน่ะไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก ไม่อยากให้ลูกต้องขาดพ่อ
โหยโหโบราณชะมัดเลย นี่มันยุคไหนกันแล้วเว้ยแก ฉันน่ะเตือนแกด้วยความหวังดีนะเว้ย แกดูข่าวทุกวันเนี้ยมีแต่ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว แกจะทนอยู่ทำไมวะ ยิ่งแกทนอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยิ่งแย่ยิ่งกว่าเดิมนะเว้ย แกจะใช้คำว่าไม่อยากให้ลูกต้องขาดพ่อ เหตุผลเนี้ย ไม่ได้นะเว้ยแก รู้ไหมว่าลูกแกจะต้องรู้สึกผิดที่ทำให้แกต้องตกอยู่ในสภาพนี้เว้ย
เออนะ ไม่เป็นไรขอบใจมากนะฉันทนได้
อืมโหยพูดก็ไม่เชื่อโอ้ย
นั่นไงบ้านมัน
เธอเป็นใครอ่ะต้องการอะไร
ฉันชื่อหลิว เป็นเมียของพี่ชัด อีกไม่กี่เดือนก็จะคลอดแล้วอ่ะ พี่ต้องช่วยกันดูแลลูกของเรานะคะ
พี่จะดูแลอย่างดีเลย
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ฉันกำลังท้อง ฉันจะมาบอกกับเธอดีๆ ว่าให้ไปหย่ากับพี่ชัดซะ
อะไรนะ
ว่าแล้วว่าโง่ๆอย่างเงี้ย คงไม่เข้าใจอะไรง่ายๆหรอก เอานี่ไปดูซะ ขี้เกียจพูดเยอะ เดี๋ยวเชื้อโง่ มันจะติดมาโดนตัว
อีทุเลศ
รักกันขนาดเนี้ย ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ หรือถ้ายังไม่หายข้องใจอ่ะ จะเปิดคลิปตอนที่มีอะไรกันให้ดูด้วยก็ได้นะ
อีหน้าด้าน
เน่วันนี้ฉันมาคุยด้วยดีๆนะ แต่ถ้าพวกแกอยากมีเรื่องอ่ะ ฉันก็พร้อม รีบไปหย่าซะ แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือน เพราะฉันจะไม่ยอมให้ลูกของฉันขาดพ่อแน่นอน
ยังไงผัวของคุณพี่ต้องรับผิดชอบลูกในท้องของเพื่อนหนูด้วยนะคะ
ไปเถอะ
พ่อเขาแค่เข้าใจผิดนะลูก แต่จริงๆเขาเป็นคนรักครอบครัวมากนะชิน เมียน้อย ท้อง มันไม่จริงได้ไหม แล้วชินจะรู้สึกยังไงอะดิว ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้
อะไร
พี่เอาแต่ว่าฉันนอกใจพี่ ทั้งๆที่ฉันไม่เคยทำ แต่ตัวพี่เอง กลับเป็นคนสวมเขาให้ฉัน
เอาอะไรมาพูดใครสวมเขาให้เธอ
ไม่ต้องมาแถหน้าด้านๆเลยไอ้ผัวแห้งซวยเมียน้อยมันมาบอกเรื่องท้องถึงหน้าบ้านยังจะตอแหลอีกเหรอ
ใจเย็นนะแจน เรื่องนี้พี่อธิบายได้
ทั้งๆที่ฉัน ทำทุกอย่าง เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้า
ทั้งหมดมันก็เป็นความผิดเธอนั่นแหละ เธอทำให้พี่เสียใจ
พี่ก็เลยมีเมียน้อยสินะถ้าจะทำกันถึงขนาดนี้ฉันก็จะไม่ทนอีกต่อไปฉันจะหย่า
แจนใจเย็น ค่อยๆพูดกันดีๆ
ใจเย็นเหรอพูดกันดีๆเหรอฮะ ฮะ ฉันไม่ทำเหมือนพี่หรอก ไม่ใช่ว่าทำร้ายร่างกายกันแล้วก็อ้างว่ารักพี่เตรียมตัวคุยกับทนายฉันได้เลยทั้งเรื่องหย่าเรื่องทำร้ายร่างกายเตรียมตัวรับผลการกระทำของตัวพี่ได้เลยแล้วต่อไปเนี้ยเราสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก